ข้าวเสร็จแล้วจ้าลงมากินข้าวได้แล้ว ลงมากินข้าวได้แล้วลูก แม่ขอเข้าไปนะ ไปกินข้าวลูกไป ลูกเป็นอะไรอ่ะทะเลาะกับเอ็มเหรอ เอ็มเขาไปเรียนลูก เขาก็ต้องมีสังคมมีเพื่อนของเขา แต่เขาก็ไม่ได้ผิดสัญญากับลูกนี่นา เขายังคุยกับลูกอยู่แต่แค่น้อยลงแค่นั้นเอง ก็คนเขาต้องใช้ชีวิตลูก ลูกเองก็ต้องใช้ จะมามัวหลบอยู่แต่ในห้องแบบนี้มันไม่ได้หรอก แม่พยายามช่วยลูกทุกอย่าง ช่วยทุกทาง แต่ลูกไม่เคยช่วยตัวเองเลย ถ้าลูกทำแบบนี้ คนที่แพ้ก็คือตัวลูกเอง คิดดูเอาเองแล้วกัน แล้วถ้าไม่อยากกินข้าว ก็ไม่ต้องลงไปกิน